สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Guay Kanta เห็นบรรยากาศโดยรอบแบบนี้นะคะ เสาสีแดงเต็มไปหมดอย่างนี้นะคะ เรายังอยู่ในเมืองไทยนะคะ อยู่ที่เชียงใหม่ที่เขาเรียกว่าฮิโนกิแลนด์นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวญี่ปุ่นในเชียงใหม่นะคะ ในประเทศไทยของเราฮิโนกิแลนด์นะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ ฮิโนกิแลนด์นี่นะคะ เป็นจุดท่องเที่ยวของอำเภอไชยปราการนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าเรามาจากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ เราก็จะผ่านอำเภอแม่ริมแม่แตง แล้วก็อำเภอเชียงดาวก่อนนะคะ ไชยปราการเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างเชียงดาวและอำเภอฝางนะคะ เวลาเราเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเจอเสาแดงเรียงรายกันเข้าไปจนถึงทะเลสาบด้านหลังนะคะ ถ้าเพื่อนๆมองตรงด้านหลังนู้นนะคะ ก็จะเป็นเรือนไม้หอมนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปเที่ยวด้านในนะคะ ส่วนค่าเข้าชมนะคะสำหรับเด็กเล็กเนี่ยเข้าฟรี แล้วก็ เด็กที่ส่วนสูงเกิน 110 เซนติเมตรนะคะ ก็เก็บ 30 บาท ผู้ใหญ่ 80 บาทค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันต่อเลยค่ะ ด้านในของเรือนไม้หอมเป็นอาคารหลังใหญ่สูง 4 ชั้น ที่ตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ชั้นล่างก็จะมีการตกแต่งและจัดแสดงวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นชุดซามูไรหรือชุดกิโมโน
12:20，所以。
เสียงนักท่องเที่ยวจีนนะคะ วันนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมในฮิโนกิแลนด์นี้ค่อนข้างเยอะค่ะ เราเดินขึ้นบันไดมาด้านบนก็จะมีระเบียงล้อมรอบ สามารถมองเห็นวิวจากมุมสูงได้ทั้งด้านหน้าวิวภูเขาและวิวทะเลสาบ ชั้นนี้จะมี ไม้แกะสลักรูปเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ ถ้าใครมีผู้สูงอายุหรือว่าคนใช้รถเข็นเขาก็มีบริการลิฟต์ให้นะคะ สามารถใช้ลิฟต์ได้ แต่เราก็ เดินขึ้นบันไดไปอีกชั้นหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ เราอยู่ชั้นบนสุดนะคะ ชั้นที่ 4 ตรงนี้จะเป็นไม้แกะสลักรูปพระพิฆเนศ จากวิวมุมสูงของชั้นนี้มองไปด้านหลังของอาคาร เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์อีกด้านหนึ่ง และมองเห็นร้านด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของช็อปสินค้า ขนมเกี่ยวกับญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นคาเฟ่ทุกอาคารตกแต่งเป็นสไตล์เดียวกันหมดเลยนะคะ Hinoki land นี่นะคะ ในช่วงที่โควิดเนี่ยเขาได้ปิดให้เข้าชมไปเป็นเวลานานเป็นปีๆเลยนะคะ เพิ่งจะเปิดให้เข้าชมอีกครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยบริเวณก็ยังจะไม่กว้างเท่าไหร่ ตอนนี้ถ้าใครได้เคยมาแล้วก็เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเห็นจุดใหม่ๆที่เขาทำเพิ่มอีกเยอะเลยนะคะ อย่างเช่น รูปปั้นแมวนำโชคด้านหลังนี้นะคะด้านหลังเนี่ยก็จะเหมือนขยายไปเป็นบริเวณสวนหินสวนญี่ปุ่นอีกเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆชอบเนี่ยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง GuayKanta ด้วยนะคะ แล้วไปเที่ยวด้วยกันอีกในคลิปหน้านะคะ